ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องราวของพระมโหสถเป็นนั้นว่าตอนที่แล้วมาจบลงตอนที่เทวดาผุ้รักษาสเวกฉะชัดของพระราชาเห็นว่าพระราชาหลงผิด เนื่องด้วยอาศัยเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนคิดช่อฉชนผูจริตหวังจะทำลายบัณฑิตคนดีคือมโหสดนล้แกล้งและของเรื่องสี่อย่างเข้าไปฮอมราชาไปทีหลังก็ตั้งใจยันต้องการนางอมรมาเป็นพญญาแต่ก็ล้มูป รู้สึกว่าจะสมน้ำหน้าที่นามอมเทวีปัญญาขโมหตสมโหสถนี้เป็นคนมีปัญญาเอาเจ้าเท่าสารพัดพิษที่มันไม่ได้คิดเห็นอกเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเอาแต่ความรู้สึกตัวว่าตัวดีอยู่เสมอเอาไปจมหลงขี้เส้นหนึ่งคืน แล้วเอาเกาขึ้นมาโกนหัวเอาอิดถูเอาเข้าเปียกทาตัวเอานุ่นทาใส่หอเสือลำแพนไปถวายพระราชาลูกหลานที่รักคนเรลวๆอย่างนี้ยังมีอยู่ในโลกคนที่ไม่มีความนุศิกสำนึกตัวเลวแสนเลวแต่ก็เข้าใจว่าคนดียังมีอยู่ ติจริยาอย่างนี้ข้ามันดานลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าสนใจแต่ถ้าว่าหลวงปู่ก็อยากจะแนะนำลูกหลานว่าจำไว้คำว่าจำเนี่ยว่าจำเพื่อละว่าการอิจฉาได้สยาซึ่งกันและกันรู้สึกตัวว่าดีนี่ยมันเป็นจริยาของคนเลว เพราะว่าคนใดก็ตามรู้สึกตัวดีเสมอพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนเลวข้อนี้ก็อยากจะนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระยิ่หัวรัชกาลที่ก้าที่ทรงพระนามว่าภูมิพลอดุญเดชวันหนึ่งหลวงปู่เข้าไปเฝ้าพระองในพระที่นั่ง ดูสินะจิตดารโหฐานพระองค์ทรงตรัสมาในตอนหนึ่งว่าเมื่อสมัยเด็กๆสมเด็จพระศีนกรินทรงชมพระองค์นะมายความว่าถ้าขนะที่ทำดีนะท่านทรงชมชมว่าเธอนี่ททำดีแล้วนะ แต่พร้อมกันนั่นก็ส่งชี้พระหัตว่าท่านดีไนดะ้อย่าทะนงงตัวนะอย่าลืมตัวนะท่านลืมตัวเมื่อไรเธอจะชั่วเหมันนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าย่หวัวทรงตรัสว่าพระผมก็ไม่เคยลืมตัวคำว่าข้อนี้นะเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังที่เกลียดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่้วก็ขอภัยด้วย คำว่าไม่ลืมตัวในวันนั้นก็สั่งสนทนากันในเรื่องของธรรมะจุดหนึ่งพระองค์ทรงตัดว่าพระองค์ไม่รู้แต่ว่าล้งปู่บอกว่าพระองค์รู้ดีแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการสั่งสนทนากันในวันนั้นพระองค์ทรงมีความเข้าใจอย่างยิ่ง ความเข้าใจอย่างยิ่งนี่บางทีลุงปู่ม,ปมีความรู้สึกว่าพระองค์เข้าใจดีกว่าลุงปู่ซะีและเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนั้นลุงปู่ปก็ต้องตอบว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจดีแต่พระองค์ก็ทรงแต้นว่าท่านไม่เข้าใจเมื่อว่ากันมาว่ากันไปในที่สุดก็ต้องลงคําว่าเข้าใจ พระองค์จึงในทรงตรัสว่าผมเองไม่เคยประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าผมดีท่านี้พราะอะไรเพราะว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์เคยเตือนไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆว่าอย่าลืมตัวนะอย่าทะงงตัวนะวันนี้นะ่ะทำดีฉันชมว่าดีแต่วันหลังอย่าไปทำความชัว่วกันทำความชั่วฉันลงโทษ นี่ท่านปกครองลูกของท่านดีมากหมายความสร้างมทแนะนำสั่งสอนไม่ให้ลืมตัวเออตรงกับพระติทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสว่าอัตนาโจทยาตาหนังจงพยายามกล่าวโทษโจยความผิดของตัวเองเขาไว้ลูกหลานที่รัก ถ้าเราจยมองดูตัวถ้าเราต้องการเป็นคนดีแล้วก็อย่าไปชมต้องดีหาตรงชั่วว่าอะไรบ้างที่บิดามัรดาสอนมาก,ก็ดีครูบาอาจารย์สอนมาก,ก็ดีหรือตำรับตำราที่ดีเขาสอนไว้เรายังบกพร่องตรงไหนที่ไหนดีก็ให้ดีไป ดีแล้วส่งความดีไว้เหมือนกับเกลือส่งความเค็มเกลือจะอยู่กับส้มส้มเปรี้ยวเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่กับน้ำตาลน้ำตาลหวานเกลือก็เค็มข้อน,นี้มีวะมาชั้นใดเสียงใดที่ดีส่งความดีเข้าไว้แต่ว่าจุดไหนยังไม่ดีทำลายมันไปเสียไความไม่ดีเอาความดีเกิดขึ้นมาให้ได้ คือนาดีบายธรรมะไปลูกหลานลำคาญนี่ขาโยกขาเยกมาตั้งสิบนาทีแล้วต่อไปก็มาเล่าเรื่องราวของท่านมโมโหสถบัณฑิตตามภาษิตโบราณนี่กล่าวว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเราว่าอย่างนั้นนะลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะแต่อย่าพยลืมว่าคนดีก็ถูกคนแกล้งเหมือนกัน ถ้าว่าเอิญมีใครเขาแกล้งขึ้นมาก็ขอลูกหลานทั้งหลายนึกถึงมโหสถว่าโมโหสถนี่เป็นคนดีจริงๆนางอมรซึ่งเป็นพัญญาก็ตามก็จัดว่าเป็นคนดีเป็นพิเศษแต่ถึงกระนั้นก็ดียังมีคนใจเปรตให้เปรตเนี่ยมันเลวกว่าสัตว์สินฉานนั่นเลวกว่าสุรกาย มันมีกําลังใจคือความทรงตัวมันคือคล้ายกับสัตนรกตัวเป็นคนใจเป็นเฟตที่เขาเรียกว่ามนุษย์เปโตมีความต้องการอย่างเดียวคือให้ฉันได้เรื่องการจะให้ใครนะั้นไม่มีมาตอนนี้ท่านเขียนไว้หวัวเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจ ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่หม่ๆเมื่อพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทท้าวเธอถูกเทวดาโขว่าถ้าไม่ไปตามคนที่มีความรู้คือมโหสถบัณฑิตมาแก้ปัญหาแล้วก็เราจะฟาดกับบานท่านโดยกระบ,บองใหญ่อันนี้แล้วก็ค้อนใหญ่ค้อนเหล็กใหญ่ลุกเป็นไฟโชน ต้องตีหัวให้แตกแหลกลานตายกันแน่ตดคราวนี้ตอนนี้พระเจ้าวิเทียรายก็ใจเต้นตึกตึกเมื่อกลัวไม่เต้นอย่างเดียวลูกหลนานที่รักหน้าก็จะรัวซะด้วยทีหน้ามืดตาลายเป็นนั้นว่าที่เวลาเมื่อพระราชาถูกคุกคามเขาดังนั้นก็เกิดมีความรู้สึกกลัวมรณะภัย ไอ้คำว่ามรณะภัยเนี่ยหมายภัยคือความตาย,ยมรณะเขาเราตายกลัวติเทวดาสู้อะไรกันได้เนี่ยก็เล่นเอาค้อนแล้วก็มีไฟเส้นด้วยแกเองก็ไม่ร้อนไอ้ค้อนก็เป็นค้อนเหล็กแรงแรงก็มากน้ำหนักมากแถมมันไฟลุกฟาดหัวแป๊บเดียวตายเลย เล่นแบบนี้แล้วการที่เทวดาแกมาตีหัวแตกตายใครจะไปจับเทวดาเข้าคุกเข,ข้าตารางมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเวน้อกลัวความตายยิง่งวันรุ่งขึ้นกไจะเรียกอมมาั้งสีมาอมมาสี่นายนะไม่ใช่บรหิตไอ้บรหิตหิทธิแกหิทีิเรื่องขี้กลาขี้ราหิตเนี่ยไม่ไอ้สี่คนนะ่ะเป็นหิตธิโรโหิต ปุโรหิตโรคหิตนั้นไม่เกี่ยวเรียกม,มาดอำม,มาตนี่กันได้แก่ข้าราชการผู้รักชาเรียกมาสี่คนเรียกมาก็ทรงรับสั่งว่านี่เจ้าทั้งสี่จงขึ้นรถไปคนละคันแล้วจะไปเที่ยวหาโมโหสุดบทชายของเราทั้งสี่ทั้งสี่ได้คนตัวเมืองไปกันคนอาทิตย์นะ ในคนหาลูกชายขอาอะไรพบเมื่อพบแล้วรีบเชิญกลับมันโดยเร็วให้นั่งรถเกียรติยศอันสูงสุดนี่แหละรถที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่รถกระบะหรือไม่ใช่รถสองแถวไม่ใช่รถสิบลอ้อไม่ใช่รถเกง๋งเป็นราชรถรถที่ประดับประดาสวยสดคืองามมีทองอารามมีเพชรประดับ เป็นรถเกติดยศใหญ่ให้ไปเรียกบอกให้รีบรีบไปนะยะช้านะแต่แกคืนช้าฉันตายแน่ถ้าแกไม่อยากให้ฉันตายแกรีไปเร็วๆอมามัดสี่คนก็ตกใจว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยไม่เห็นมีโรคภยัคยใครเจ็บอยู่ๆก็จะมาตายเฉยๆแต่วาขั้นจะตัดหันก็ไปถามทูนทวนถาม,ถาม,ถาม,ถาม เพ็นข้อความชัดเห็นพระมหากษัตัตย์หน้านิ้วขี้กรหมดเร่งรัดก,ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปต้องไปกันไฟาามาซีนายนั้นไม่ได้รับพระพระบรมราชโองการดังนั้นจึงหนี้พากันค้นหามโหสถในที่ต่างๆความจริงค้นหามโหสถน่าก็จะคนยาก แต่ว่าเขารู้จักกับคนยมยานักอามาตย์คนหนึ่งไปทางด้านทางทิศท,ทักษิณไปพอเหมาะพอดีเพราะว่านักปราชญ์คนนี้กำลังไปเป็นนายช่างหม,มอญนันพบโอะโสดที่บ้านทักษิณน,นะเรียกว่าบ้านทักกินนะยาวะมะเจคา,ามหมายควายทักกินนะหรือทักษิณ ทักชินยิเบื้องขวาทางทิศใต้เองมหมายกว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกกลางแขนออกอุดดอนอยู่แขนซ้ายทักชิ้อยู่แขนขวาโมโหสอกำลังเดินกำลังเดินไปขนดินเหนียวมาเพอยาเสร็จจะมาทำหม้อเห็นตัวเนื้อตัวเลอะเทอะเปื่อนไปได้ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไหม่เหนียวมั่ง นั่งบนต่างปั้นดินเหนียวทำเป็นปั้นๆแล้วก็บริโภคข้าวไม่มีกลับกินข้าวจริงๆข้าวร้อยเปอร์เซนต์คำว่าข้าวร้อยเปอร์เซนต์มีข้าวแท้ๆไม่มีกลับกินกันแบบสบายๆเราจะกินที่อย่างกินเพื่อส่งความเป็นอยู่ลูกหลานที่รักจะไม่จู้จี้เรื่องกับข้าว อย่าไปกินข้าวนอกบ้านเสียข้าบริการพิเศษราคาก็แพงไอ้ดีก็ไม่มีเศษวิโซอะไรมันก็มีรถตามต้องการเรากินข้าวที่บ้านของเราเนี่ยดีที่สุดชอบเปรี้ยวก็กินสม้มชอบเค็มก็กินเกลือหรือกินน้ำปลาชอบหวานน้ำตาลใส่มันก็ไอ้แขกกันไม่ไปต้องไปดูเขาร้องรำทำเพลงมีดนตรี กว่าจะกินข้าวได้แต่ทีขับรถออกไปนอกพ่านไอเงินค่าน้ำมันค่าสึกหลองเครื่องยนต์มันก็มากกว่าราคาข้าวเน่าแ,แถมไปกินข้าวราคาแพงโดยใช่เหตุอย่างนี้เขาเรียกคนประมาทไม่รู้จักค่าของเงินเงินกว่าจะหามันได้แต่ละบาทแต่ละสตางคนะ์มันหายาก แล้วเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนเงิน,เนบริการที่ได้มามากๆไม่รู้จักพอก็เพราะเพราะว่าไม่รู้จักในการใช้ใจ่ายข้าวที่บ้านกินเข้าไปเวลาหนึ่งไม่เกินสิบบาทไปกินข้าวตามสถานบริการเวลาหนึ่งก็เกินพันสองพันที่ทั้งหมื่นนี่ถ้ากินข้าวที่บ้านไอง้เงินที่ได้มาเพียงเดือนละพันสองพันมันก็เหลือใช้เหลือสอย ที่ว่าไม่พอกินไม่พอใช้ก็เพราะไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั่นเองเว้นนั้นว่ามโหสถกินข้าวไม่มีกลับหเห็นไหมเขากินได้เอทำงานในบ้านช่างหมอททำแบบสบายใจยสบายใจยเป็นสุขคนมีปัญญาเนี่ยเขาไม่มีทุกข์หรอกเขาถือว่ากินเพื่ออยู่มโมโหสถเห็นอามัดมาก็ารู้ว่าจะมาหาตน จึงได้ดำดิว่าเอนายนี่นี่เจ้าพวกนี้นี่มันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่นะนึกในใจว่าเอเจ้าพวกอมตะที่มาหาเรานี่จะมาดีหรือมาร้ายเอาจะมาร้ายหรือมาดีเมื่อเจอหน้าเขาแล้วมันต้องสู้กันเท่าเขามาร้ายเราตั้งใจจะพูดดี เราจะทำดีแต่ดีไม่ได้เราก็จะร้ายตอบมันดีไม่ไหวนะมันต้องร้ายถ้าร้ายก็ต้องร้ายกันถึงที่สุดปรับเดียวให้ทึงก็สิ้นลมปราณไปเลยขัน้นในหมายเข้ามาถึงตัวมท่านมโหสดแล้วที่นี่ถามว่าท่านมโหสดแล้วนะก็เข้ามาถึง ท่านาโมโหสดเหลียวไปแล้วก็ยิ้มให้นิดหนึ่งแสดงว่าจำกันได้เึงถามว่านี่ท่านธมาธอมาเนี่ยหมายตำแหน่งใหญ่นะท่านธรรมท่านจะมาจับเราหรือว่าจะมารับเราขอถามจริงๆที่มากันนี่มากันหลายคนจะมารับหรือว่าจะมาจับเอาราชรถมาทำไม มันามาท่านหลายล่านั้นก็เรียนาพบกเรานะท่านท่านมาหาบัณฑิตไอการที่มาเนี่ยไม่ได้มาจับพระพระราชามีพระพระบรมราชาองค์การให้มากรับคือเชิญท่านกลับเข้าสู่พระราชนิเวศเพราะเวลานี้กำลังคิดถึงมากนั่งบน นี่เไม่ได้มาคนเดียวนะาไม่ได้มาสายเดียวนะไปได้วยกันสี่สายเนี่ยใช้เอาแบบเอาไปเอาตายหน้าิ้วคิว้วขมวดถึงกับต้องทรงตัดว่าถ้าพวกแกไม่สามารถจะพบมโหสถได้ไม่สามารถจะนำมาได้ห้ามกลับเข้ามาในเมืองนี่ถ้ามโหสถต้องไปกับฉันนะถ้าไม่ไปน่ากลัวฉันอย่างเร็วที่สุดก็ต้องถูกในประเทศ หรือไม่เี่นั้นวันนี้อนะหัวขาดเกงข้างหนึ่งไม่ใช่พระราชาขาดหัวฉันนะขาดคือไม่ใช่ขาดสองข้างแต่ขาดสองข้างขาดหัวฉันด้วยหัวพระราชาด้วยนี่เช่นบอกหัวขาดข้างหนึ่งก็คือหัวฉันนะไม่ใช่หัวพระราชาแต่มืหัวสดได้ฟังก็รู้สึกสลดใจ ว่าเวลานี้พระราชาคงมีความเข้าใจแต่ที่สะดุดใจก็เพราะว่าเจ้าอมตดเจ้าเท่าสารพัดพิษสีคนมันเจ้าเจ้าเล่ทำให้ราพระราชาไม่สบายใจโอ้โหสดแต่ว่าก่อนที่จะปรับไปก็ถามก่อนว่าพระองค์งมีพระบรมราชองการให้กลับให้กลับไปทำไ,ไมเจ้าเราเข้าตาราง หรือว่าเจ้าเราเขาไปฆ่าท่านมาจีนได้ตอบว่าท่านบัณฑิตเมื่อเข้าตารางก็ไม่เข้านะฆ่าก็ไม่ฆ่าเข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังตามที่มีพระบรมราชโองการใช้เข้าพเจ้ามาเชิญคือการที่มาเชิญครั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนวันหนึ่งเทวาดาผู้สิงอยู่ใน,นสเสวกชาต ได้ถามปัญหาพระราชาสี่ข้อพระราชาไม่สามารถจะแก้ได้ก็ผลัดแทบเวถามมันดิตทั้งสี่ในวัน่งขึ้นมันดิตเต้งหลายเหล่านั้นก็แก้ไม่ได้จึงนี้ทรงพระคุณนาโปดรดเกล้าให้ข้าพเจ้าไปเชิญท่านกลับไปเพราะเหตุนี้แล่วขอให้กลับไปดเร็วด้วยนะ เวลานี้ไม่ไหวแล้วตูดร้อนเป็นไฟนั่งไม่ลงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเจอหน้าใครก็หน่านิวคิ้วขมวดหมด้ยว่าทรงคุ้มมาะไทยมากโอ้โหสดได้ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มในใจดีใจที่ได้กลับบ้านเดิม แล้วก็ต้องการจะพบนางอมรก็ไปโทรผวัวหนุ่มเมียสาวนี่ลูกหลานที่รักก็ต้องคิดถึงกันถึงผัวแก่เมียแก่เขาก็คิดถึงกันคนที่รักกันอยู่เขาก็มีความห่วงใยถ้จริงเข้าเวลาในช่างมอจะของบ้านแล้วขึ้นนั่งบนรถทั้งทั้งที่ตัวเปื่อนดินเหนียวเข้าสู่มนครเม่ตอนนี้เหมือนกับตัวกาตุน รถสวยงามอารามประดับไปได้วยทองคําได้แก้วมณนีแต่ว่าคนที่นั่งบนรถนี้เปื้อนตัวเปื้อนเปลือกเพื่อด,ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งนะก็รู้ทางานด้วยด,ดินนี่นะเข้าไปสู่ไปคนครบรรดาหมายเข้าไปกราบทูลกบราชามาไปถึงแล้วนะเมื่อเข้าไปถึงในเมืองและหมายก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าได้พามโหสถเข้ามาเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าวิเทราสมีพระราชบัญชาว่าเจ้าจงไปพามโหเจ้าไปพบมโหสถที่ไหนบรรดามาที่ไปก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าไปพบมโหสถกำลังทำหม้อขายเลี้ยงชีกอยู่ที่บ้านในช่างหม้อ ตำบลทักแกทักสินยววม,มัชคามพอข้าพระพุทธเจ้าไปพบบอกว่าพระองค์รับสั่งให้เข่าเฝ้าทั้งทั้งนี้ตัวเพื้อนดินเปลอปลาอยู่แบบนั้นเธอก็รีบไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเนื้อเติบเนื้อตัวเพื้อนไปไ้วยดินทั้งดินเหนียวและดินไม่เหนียวขึ้นรถมากับข้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวไปเจ้าค่ะ เพราะว่ามีความห่วงพระองค์มากสแสดงที่มีความจงรักภักดีอย่างที่สุดจะมีมนุษย์คนใดที่มีความหวังดีกับพระองค์ยิ่งไปกว่ามโหสถข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าไม่มีอรมาที่ก็ไม่เช่นเลนหม่กันหมาลิ้นทองคำนะคนอย่างนี้พูดเป็นเงินเป็นทองดีไม่ดีพระราชาควักแป๊บประมาณหมื่นสองหมื่นสบาย ดีกว่ากันเดือนสิอีกพระราชาเมื่ได้ทรงสันดับแล้วก็สทรงรัสว่าหากมโหสถจะเป็นศัตรูกับเราเธอก็คงไม่ทำตนเธอก็ต้องทำตนเป็นคนยิ่งใหญ่เห็นไหมก,การไปเรียกมานี้ต้องไม่มาถ้าจะเป็นขบวกันนี่ จะเป็นคนใหญ่คนโตจริงๆเมื่ออะไรพระราชาสั่งปั๊บรีบมาเลยมันใช้ไม่ได้ในี่พระองคิดนะเธอก็ต้องทำตนเป็นคนใหญ่คนโตไปหาสมัครพรรคพวกวางจริตรอนอำนาจเราหรือไม่อย่างไงก็ยึดอำนาจ คงไม่ทําตนที่อย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันคือหมายความว่าออกไปจากบ้านแล้วแทนที่จะไปสะสมรวบรวมสมัครพรรคพวกเอามายึดอํานาจกลับไปเป็นลูกจ้างในทางมอญเช่นนั้นเราเชื่อแน่แล้วว่าโมโหสดไม่ได้เป็นศัตรูกับเราขั้นทรงดาดิดังนั้นแล้วเจียงได้่ทรงรับสั่งกรมัอผูู้นั้นว่าเจ้าจงกลับไปบอกโมโหสดบุตรของเรา ให้กลับไปบ้านให้ก่อนไปอาบน้ำมาให้ดีกิจระที่พ่อต้องการจะทราบานี้ยังพอมีเวลาคอยพ่อมโหสถไปอาบน้ำาบท่าแต่งกายตามศักดิ์ศรีที่เรามอบให้เสร็จแล้วจึงมาหาเราแต่ก็อย่าลืมเตือนนะบอกมาหาเร็วๆหน่อยนะ ดีไม่ดีมีเมียสาวด้วยก็สวยจะไปโจจีโจจีก็ลนานเกินไปมันจะไม่ทันใจฉันแต่ว่าฉันให้โอกาสให้ลูกชายของฉันไปอาบน้ำซะก่อนแต่งตัวให้สวยไอ,เอย้เครื่องยศถาบรรดาศักเครื่องประดับมีเท่าไรวันนี้ว่ามาให้เต็มที่เพราะไม่เห็นลูกวโหสถมาหลายวันคิดถึงเต็มที่ความจริงพระราชทานก็ไม่เรว แน่มเหอนกันคขาว่าพวกดีเป็นสีแกตัวผู้โช่แย่เหื้นกันเมื่อมาได้รับพระราชบัญชายอย่างนั้นแล้วยึงกลับไปบอกมโหสถตามที่ทรงสั่งมาเมื่อมโหสถกลับไปบ้านไปพบนางอมรกำลังคอยต้อนรับอยู่ก็ได้นางจึงเล่าความเป็นไปของตนให้นางข้อตน อ๋อไม่ใช่มโมสถทีนะมโมสถก็เล่าความที่ตัวเองน่ะไปเป็นลูกจา้างคนนายช่างหมอดหลอกกันเลอะเทอะเล่าให้ฟังทุกประการแล้วก็ขอตัวไปอาบน้ําแต่งกายประดับเครื่องยศเต็มที่ตามตําแหน่งของตนเสร็จแล้วก็รีบจรดนมฝ้าพระราชาถาวายาังคมณนะทิน นั่งอยู่นที่ควรส่วนข้างหนึ่งฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชยังนดีทรงตัดไปสันถายกับโมโหสถพอสมควรและจึงตรัดเพื่อจะทดลองโมโหสถแม่มีอีกนะนี่ใจดีแล้วเทวดาษเขาบอกโมโหสดแก้บัญหารได้พอรู้โมโหสดมาคิดเออหมดเรื่องกะทีกูไม่ตายในคราวนี้ เช้จะมีแรงมีปัญญาต่อสู้อย่ากจะลงใจมอสดที่นี้กล่าวว่านี่คนบางพวกไม่ทำความชั่วก็เพราะเห็นว่าตนเองสมบูรณ์ไปด้วยอิสริยยศบางพวกไม่ทำความชั่วเพราะเกรงเกรงว่าตนเองจะถูกเตะเตียน แน่มีปัญหานะตอนนี้มีปัญญาใจดีเขาแล้วนี่คิดว่าไม่ตายเลยมีปัญญาเนี่ยนิบามพวกพวกเกรงเจ้านายไม่ทําชั่ววก็เกรงเจ้านายที่ให้ยศะตนจะถูกตีเตียนไปด้วยแต่เจ้าเป็นผู้มีความสามารถมีความคิดปรดปรงถ้าเจ้าจะหวังครองราชสมบัติคนได้ เหตุใดเจ้าจึงไม่เชียงราชจะสมบัติของเราแน่ทำไมฮะอะไรเขาบอกเหตุใดจึงไม่เชียงไม่เชียงราชจะสมบัติของเราไม่ทำความเดือดร้อนให้แกเราไม่หปัญหาย้อนสนิทตีไหมขอย้อนสักหน่อยนะให้ปัญหานี้น่าฟังท่านถามว่าบางคนบางพวกไม่ทำความชั่ว เรเห็นว่าตนเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ยศไดศักดิ์บางพวกไม่ทําความชั่วเพราะเกรงตนเองจะถูกติดจะถูกตีเตียนนะจะไม่ดีนะแล้วก็เพราะเกรงว่าเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกตีเตียนไปด้วยแต่ว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มีความสามารถเป็นพิเศษมีความคิดปลอดโปรง่ง ถ้าจะหวังจะครองราชสมบัติก็ได้เหตุใดเจ้าจึงไม่คิดเกบ,บทดททรอยศ์หวังจะเชียงราชสมบัติจากเราทำไมแล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับเราเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดจึงได้ทำตนแบบนี้อรบรรดาลูกหลานที่รักเจ้าว่ากันไปมันก็หมดเวลาเสียแล้วนี่ตรงขาขอลาก่อนถ้าลูกหลานยังไม่ ยังไม่เบื่อในการฟังฟังวดหน้าต่อไปสำหรับนี้ขอลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาลลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี